รมัลลิกาขอประกาศว่า มาตรการ5ข้อที่กระทรวงคมนาคมให้รัฐมนตรีเอาใส่ปากและพูดออกมาตั้ง5ข้อ มันเป็นมาตรการวัวหายล้อมคอกและสำคัญที่สุด5ข้อนั้นมันเป็นหน้าที่รัฐมนตรีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ตั้งแต่ต้นของรัฐมนตรีตั้งแต่ปีที่แล้วว่ามึงควรประกาศแต่มึงไม่ได้ทำพอมึงไม่ได้ทำมันจึงเกิดความเสียหาย มันไม่ใช่เพียงแค่ความผิดของคนขับรถมันไม่ใช่เพียงแค่ความผิดของไอ้คนเจ้าของรถ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเกิดเหตุได้อยู่แล้วเพราะอะไรไอ้พวกนี้มันชอบเลี่ยงกฎหมายเพราะฉะนั้นกระทรวงคมนาคมที่ปล่อยให้ประชาชนเลี่ยงกฎหมาย คุณจะต้องรับผิดชอบมาตรการ5ข้อที่รัฐมนตรีประกาศออกมามันเป็นสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติตั้งแต่วันแรกที่คุณเป็นรัฐมนตรีคมนาคม ดังนั้นรัฐมนตรีคมนาคมรัฐบาลชุดนี้คุณต้องลาออก คุณจะต้องลาออก ทำไมต้องลาออกเพราะการประกาศมาตรการวัวหายล้อมคอก5ข้อนั้นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องประกาศตั้งแต่วันที่คุณเป็นรัฐมนตรี ไม่ใช่ปล่อยให้วัวหายแล้วก็มาล้อมคอกแบบนี้คุณบกพร่องในการกำกับกฎหมายคุณบกพร่องในการกำกับนโยบายคุณบกพร่องในการกำกับหน้าที่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนของชีวิตประชาชน หลักฐานคืออะไรคือรถ ที่มันติด แก๊สไปทั้งหมด11ถังนั่นไง รถที่มันติดแก๊สไปทั้งหมด11ถังคือหลักฐานมันติดไปได้ยังไง11ถังแล้วคุณไม่ตรวจ มันติดไปได้ยังไง11ถัง เอาละบุ้ยเนี่ย ล้อไม่ทั่วรถเลย แล้วเด็กเขาจะออกยังไง ในเมื่อทุกถังมันระบุยหมดระบุยตุ้ยบุยระบุยตุ้ยระบุยตุ้ยระบุยตุ้ยแล้วเด็กออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าสภาพรถต้องถูกตรวจตั้งแต่ต้นแต่คุณบกพร่อง คุณผิดพลาดในการกำกับนโยบายคุณเพิ่งจะมาเรียกรถทั้งประเทศมี 15,000 คันที่เป็นแบบนี้ดัดแปลงคุณเพิ่งจะเรียก คุณเพิ่งเรียกแต่มันวัวหายล้อมคอกไม่สามารถชดเชยชดใช้ให้กับลูกหลานเขาที่เสียชีวิตจากความบกพร่องของการบริหารนโยบายของรัฐมนตรีดังนั้นเรื่องนี้สูงสุดของกระทรวงคมนาคมคือใครคือรัฐมนตรีที่กำกับต้องลาออก คุณต้องลาออกหรือคุณคิดว่าเรื่องนี้ตุ้งติ้งสมควรลาออกล่ะ จะให้ฉันลากไปถึงตุ้งติ้งไหม ว่านายกรัฐมนตรี ไม่มีความรู้รอบตัว ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายการดูแลรักษาความปลอดภัยบนท้องถนนไม่มีความรู้เรื่องในการที่จะกำกับนโยบายกระทรวงคมนาคมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการจะกำกับนโยบายกระทรวงการคลังไม่มีความรู้เรื่องที่จะกำกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการไม่มีความรู้เรื่องกำกับนโยบายกระทรวงเกษตรไม่มีความรู้ที่จะไปกำกับนโยบายกระทรวงพาณิชย์ไม่มีความรู้ที่จะไปกำกับนโยบายกระทรวงใดเลยเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีมึงต้องลาออก ให้ถึงขั้นนั้นไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีคมนาคมไม่รับผิดชอบด้วยการลาออก เพื่อ ลดระดับความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนและชดเชยให้กับการสูญเสียลูกหลานและครูบาอาจารย์ ชีวิตเขาเสียไปต้องมีความหมายและชีวิตเขาที่สูญเสียไปจากความบกพร่องผิดพลาดของกระทรวงคมนาคมที่ไม่กำกับนโยบาย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐมนตรีต้องลาออก ใครก็ตามมึงอย่ามาเสือกไฟกูนะบอกว่าเฮ้ยลากไปการเมืองกูไม่ได้ลากไปการเมือง มึงอย่ามาไฟนะไฟกูตบคอปิ้นเลยนะ ไม่ต้องมาลากไอ้นักวิชาการวิชาเกินวิชาไหนก็ตามแต่พิธีกรพิธีแก่อะไรก็ตามแต่ไม่ต้องมาไฟดร.มัลลิกาว่าลากเป็นการเมืองได้อย่างไรนี่มันไม่ใช่การเมือง5ข้อที่กระทรวงคมนาคมประกาศมามันเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องประกาศตั้งแต่วันแรกเป็นหน้าที่ที่ต้องกำกับนโยบายแต่คุณช่วย มัวแต่จ้องจะไปซื้อเครื่องบินไม่กำกับนโยบายเมื่อคุณบทบิดพลาดไม่กำกับนโยบาย เรื่องนี้จึงสามารถเกิดความเสียหายได้ง่ายดายมาก คุณช่วย คุณไม่ได้กำกับกำเขี่ยนโยบาย คุณไม่ได้กำชับนโยบาย คุณไม่ได้ให้นโยบายกรมการขนส่ง เพราะฉะนั้นแปลว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดในการบริหารนโยบายรัฐมนตรีจะต้องจองจำคุก15 ปีเป็นอย่างต่ำ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป๊ะๆเลยเมื่อตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป๊ะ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 รัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบถ้าไม่ลาออกจะต้องมีการดำเนินคดีกับรัฐมนตรีคมนาคมข้อหาละเว้นและละเลยเพิกเฉยบกพร่องผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีจะต้องติดคุก โอเคนะคะ ตามนั้นนะ ตามนั้นนะ จัดไปได้เลย และทุกคนสามารถไปติดแบนเนอร์ได้เลยเรื่องนี้ ต้อง ถึงหูครูอังคณา เรื่องนี้ต้องถึงหูครูอังคณาเรื่องนี้ต้องถึงครูอังคณาค่ะเรื่องนี้จะต้องถึงครูอังคณาเพราะว่ากระทรวงคมนาคมไม่ได้กำจับนโยบายกระทรวงคมนาคม ไม่เคยประกาศ กำชับนโยบายเลยคุณเคยเห็น นโยบายด้านความปลอดภัย ของกระทรวงคมนาคมที่แถลงต่อนโยบายรัฐสภาไหมคุณเคยเห็นไหมและคุณเคยเห็นรัฐมนตรี ให้นโยบายต่อกรมการขนส่งทางบกเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนไหมไม่ คุณไม่ได้กำชับคุณไม่ได้กำชาคุณไม่ได้กำกับนโยบายคุณไม่ได้เข้มงวดในนโยบายเพราะฉะนั้นแปลว่าเรื่องนี้ผิดพลาด เรื่องนี้ผิดพลาด การที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้ว2 ครั้ง ครั้งที่1คุณก็ไม่ได้กำชับนโยบายเรื่องนี้คุณจ้องจะไปซื้อเครื่องบิน คุณจ้องแต่จะไปซื้อเครื่องบิน พอครั้งที่2คุณมาเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสี คุณก็จ้องแต่จะไปซื้อเครื่องบินต่อคุณจ้องแต่จะเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ได้ให้นโยบายคุณรู้ไหมทำไมดร.มัลลิกาค้นพบตรงไหนว่ารัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบค้นพบตรง5ข้อที่รัฐมนตรีประกาศล้วนเป็นสิ่งที่รัฐมนตรีผิดพลาดในการบริหารรัฐมนตรีจะต้องประกาศเช่นนี้ตั้งแต่วันแรก ในการกำกับนโยบายรัฐมนตรีไม่ได้กำกับนโยบายอย่างเข้มงวดจึงเป็นความผิดพลาดของการบริหารบ้านเมืองข้อที่1ข้อที่2หลักฐานคืออะไรคือรถคันที่ขนส่งนักเรียนนั้นมีการติดแก๊สทั้งหมด11ถังติดเข้าไปได้ไง11ถังเกินกฎหมายกำหนดแสดงว่ารถไม่ได้ตรวจสภาพและรถติดตั้งอย่างผิดกฎหมาย รถติดตั้งผิดกฎหมายเมื่อติดตั้งผิดกฎหมายดัดแปลงผิดกฎหมายเท่ากับว่ากระทรวงคมนาคมและกรมขนส่งซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมคุณไม่ได้กำชับกำชานโยบายทำไมอ่ะ ลูกหลานชาวบ้านจะต้องมานั่งชดใช้ชดเชยในสิ่งที่คุณผิดพลาด เรื่องง่ายๆที่คุณบริหารกำชับนโยบายอย่างเข้มงวด เรื่องง่ายๆที่คุณจะประกาศว่ากรมการขนส่งห้ามรับส่วยกรมการขนส่งห้ามมีการ ละเว้นเพิกเฉยกรมการขนส่งจะต้องเข้มงวดต่อชีวิตและความปลอดภัยของลูกหลานประชาชนคุณประกาศอย่างนี้คุณยังไม่เคยประกาศเลย คุณไม่เคยประกาศเลย คุณปล่อยให้เกิดเหตุ ถึงแม้คุณไม่ได้มีเจตนาที่จะปล่อยให้มันเกิดแต่คุณละหลวมในการบริหารราชการแผ่นดินคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับนโยบาย2ข้อนี้คุณผิดพลาดตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 คุณผิดจริยธรรมและรัฐมนตรีต้องจองจำคุก15 ปีเป็นอย่างต่ำเอาสักทีสิวะ กฎหมายรัฐธรรมนูญจะได้ศักดิ์สิทธิ์ กฎหมายรัฐธรรมนูญจะได้ศักดิ์สิทธิ์เอาสักทีเริ่มต้นที่กระทรวงคมนาคมนี่แหละ เริ่มต้นที่กระทรวงคมนาคม โอเคนะ ตามนั้นนะ เริ่มต้นที่กระทรวงคมนาคมนะ ถ้าไม่เริ่มต้นที่กระทรวงไหนรัฐธรรมนูญก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างนี้แหละ ทุกคนที่เข้ามาทุกคนรู้ใช่ไหมว่ารัฐธรรมนูญฉบับของประเทศไทยปี 2560 รัฐธรรมนูญปีล่าสุดนั้น มีกฎหมายที่เอาผิดกับรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีที่บริหารผิดพลาดเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วัน เมื่อเราเห็นว่ารถติดแก๊ส11 ถังแปลว่ากระทรวงคมนาคมบริหารผิดพลาดปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่กำกับนโยบายทำให้เกิดการลักลอบติดตั้งแก๊สตั้ง11 ถังเกินจากกฎหมายกำหนดและรถไม่เกิดการตรวจสภาพเพราะฉะนั้นใช่ว่าจะมานั่งพูดกันเท่ๆแล้วจบไปพูดกันสวยๆแล้วจบไปร้องไห้เท่ๆร้องไห้สวยๆแล้วจบไปไม่ใช่ ไม่ใช่ จะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชนฉันขอเรียกร้องว่ากระทรวงคมนาคมต้องรับผิดชอบ 1. จะต้องมีคนเอาผิดกับรัฐมนตรีคมนาคมและเอาผิดจนกระทั่งถึงติดคุกใครก็ได้ช่วยเป็นทนายอาสาให้กับโรงเรียนหน่อย ใครก็ได้ช่วยเป็นทนายอาสาและสภาทนายความช่วยออกมาอาสาเอาผิด อาสาเอาผิด กับกระทรวงคมนาคมหน่อย อาสาเอาผิดกับกระทรวงคมนาคมหน่อยจัดไป เอาผิด ชดเชยแล้วไม่จบไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดและบกพร่องต่อไปอีกและเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีครั้งต่อไป มันจะมีครั้งต่อไปนะสิ มันจะมีครั้งต่อไป มันจะมีครั้งต่อไปและมันไม่ใช่แค่รถลูกหลานแล้วทีเนี้ยรถผ้าป่ารถกฐินรถคนแก่รถยาหม่อง ขึ้นเหนือล่องใต้รถประเภทอย่างนี้เขาต้องมารับจ้างอยู่แล้วมันจะมีอีกสักกี่คันน่ะแล้วใครจะไปรู้ ว่ามันติดแก๊สไปกี่ถังเพราะฉะนั้น การที่เรียกตรวจอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดตรวจผิดพลาดอีกแล้วถ้าเกิดตรวจแล้วปรากฏว่ามีการสอดไส้รับสวยกันอีกสมมุติเฉยๆแล้วทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเอาผิดกำชับกำชานายกรัฐมนตรีไม่กำชับ เพราะฉะนั้นเมื่อนายกรัฐมนตรีไม่กำชับกระทรวงคมนาคมมึงนั่นแหละต้องลาออก กระทรวงคมนาคมต้องลาออกอย่านะอย่าให้ประชาชนมีความรู้สึกเดือดดาลว่านายกรัฐมนตรีไม่รู้ขี้หมาตดอะไรเลยจึงไม่ได้กำชับนโยบายกระทรวงคมนาคมตั้งแต่ต้น เพราะว่าไม่สามารถในการที่จะมีความรู้ในเรื่องพวกนี้จึงไม่สามารถกำกับนโยบายประเทศได้การที่นายกของเราไม่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการที่จะไปแอดไซน์หรือมอบนโยบายกระทรวงคมนาคมตั้งแต่ต้นนี่ก็เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่ง แต่กระทรวงคมนาคมซึ่งรับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีไปกำกับดูแลกระทรวงคมนาคม ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก ถ้าไม่ลาออกจะต้องมีคนเอาผิดกับรัฐมนตรีคมนาคมโดยการจะต้องเอาผิดจนถึงขั้น ให้ติดคุก15 ปีเป็นอย่างต่ำ30 ปีเป็นอย่างสูงตามกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีแล้วต้องใช้และต้องศักดิ์สิทธิ์รัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้นี่เพราะฉะนั้นมีแล้วต้องใช้และรัฐธรรมนูญจะต้องศักดิ์สิทธิ์รัฐธรรมนูญจะต้องศักดิ์สิทธิ์ รัฐธรรมนูญจะต้องศักดิ์สิทธิ์ ไม่ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ใช่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ทำไมเขียนแล้วไม่ใช้เขียนไว้ทำไมเขียนไม่กำกับเขียนไว้ทำไม ฮะ
อันนี้เขาซื้อ
ทุกคนฉันบอกจริงๆนะฉันดูข้อมูลที่ฉันหายไป2 วันเพราะฉันไปนั่งดูข้อมูลไปนั่งอ่านข่าวจนตกผลึกว่ามันผิดพลาดตรงไหน ฉันเห็นแล้วว่ามันผิดพลาดตรงการกำกับนโยบายของกระทรวงคมนาคม เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เธอนึกออกนะถ้าเกิดคุณจะต้องมานั่งออกนโยบายยกเลิกทัศนศึกษาหรือไม่ต้องยกเลิกทัศนศึกษา อย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีนโยบายทัศนศึกษาแน่นอนว่าทั้งหมดเป็นปลายเหตุปลายทางแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเขายังรู้สึกได้ว่ากระทรวงคมนาคมยังไม่ได้ให้ความปลอดภัยบนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเรื่องอะไรเขาจะปล่อยให้ลูกไปทัศนศึกษาล่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ปล่อยให้ลูกออกมาทัศนศึกษาไม่ต้องบอกหรอกคุณชวนไม่ต้องพูดหรอกว่าอุ้ยการที่จะไปยกเลิกนโยบายทัศนศึกษานั้นเนี่ยมันเป็นปลายเหตุปลายทางคุณชวนคะยุคสมัยก่อนกับยุคสมัยนี้ไม่เหมือนกันค่ะปัจจุบันประชาชนและลูกหลานเยาวชนทั้งหลายเขาสามารถที่จะเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตได้ค่ะแค่มีอินเทอร์เน็ตในโรงเรียนความเร็วสูงฟรี Wi-Fi ความเร็วสูงในโรงเรียนเด็กก็ได้ท่องโลกแล้วค่ะเด็กก็ได้ทัศนศึกษาแล้วค่ะเด็กใช้เทคโนโลยีนั่นแหละค่ะเด็กก็จะมีโอกาสแล้วค่ะเด็กอ่ะไม่ต้องไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองเด็กสามารถที่จะเห็นท้องฟ้าจำลองจากอินเทอร์เน็ตค่ะเด็กสามารถที่จะเห็นท้องฟ้าจำลองจากความปลอดภัยที่ครูสามารถดูแลได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องเก่าค่ะเด็กสมัยก่อนสมัยคุณชวนเป็นเด็กสมัยดร.มัลลิกาเป็นเด็กแน่นอนค่ะจะต้องออกไปทัศนศึกษาวัดพระแก้วต้องไปออกทัศนศึกษาที่ณอยุธยาจะต้องออกไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองค่ะแต่ปัจจุบันลองไปท้องฟ้าจำลองอีกรอบนึงสิคะปัจจุบันเนี่ยเก่ามลึกกึกแล้วไม่มีความทันสมัยเท่าโลกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นยังไงคะเพราะฉะนั้นก็คือติดอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้โรงเรียนทุกโรงเรียนค่ะนโยบายจากรัฐบาลก็คือว่ามึงก็ไม่ต้องมานั่งแจกเงินเพื่อพ่อเพื่อแม่มึงมากก็ได้นะคะมึงไม่ต้องมานั่งใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายในงบประมาณแดกด่วนของมึงมากก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมึงก็จะต้องมีการอะไรให้นโยบายกระทรวงศึกษาทุกโรงเรียนค่ะโรงเรียนทั้งหมดมีประมาณ 200,000 กว่าโรงเรียนก็เพิ่มอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีให้กับโรงเรียนไปเลยค่ะให้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีให้กับโรงเรียนไปเลยค่ะเหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เคยให้ทุกคนได้ใช้ดาวเทียมนะคะเพื่อที่จะเพื่อการศึกษาดาวเทียมไกลกังวลเพื่อการศึกษาคล้ายๆแบบนั้นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นติดอินเทอร์เน็ตค่ะเด็กสามารถที่จะทัศนศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะผ่านแพลตฟอร์มค่ะเด็กสามารถที่จะโตและเรียนรู้ได้โดยมีเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ครูจะต้อง support ที่โรงเรียนจะต้อง support ส่วนคนจะ support ครูกับโรงเรียนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษายังไงล่ะคะนั่งซื่อบื้อปากใบ้อยู่ทำไมล่ะรัฐมนตรีการศึกษา นั่งปากเตยอยู่ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามึงจะนั่งปากห้อยอยู่หาพ่อมึงเหรอ แม่นั่งประเปลือกเหมือนไม่รู้เรื่องขี้หมาอะไรขี้หมาหูดังหนังตดอะไรนั่งปรับเปลือกปากห้อยอยู่นั่นแหละ ไอ้เรื่องที่พ่อแม่เขาอยากจะยกเลิกเกี่ยวกับทัศนศึกษาไปขัดขวางพ่อแม่เขาได้เหรอคะในเมื่อพ่อแม่เขายังไม่มั่นใจว่า ครูหรือว่าโรงเรียนหรือว่ารถเนี่ยที่จะเอาไปขนส่งเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุอีกหรือเปล่าเขาก็จำเป็นในการที่จะต้องตัดไฟแต่ต้นลมเขาก็ไม่ให้ไป ถึงแม้จะมีโครงการทัศนศึกษาอยู่แต่กูไม่ให้ไปมีปัญหาอะไรไหมล่ะพ่อแม่กูเป็นป้ากูไม่ให้ไปมีปัญหาอะไรไหมครูอะ เขาก็ต้องคิดแบบนี้ เหมือนกัน ฉันมีหลาน3 คนฉันประกาศเลยใครก็ตามเอาหลานฉันขึ้นรถทัวร์เพื่อไปทัศนศึกษานะ ฉันจะเข้าไปตบครูเลยกูจะเข้าไปตบครูเลยกูบอกเลย ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการทัศนศึกษาเดี๋ยวฉันเอาลูกฉันเอาหลานฉันขึ้นรถฉันมาเองเดี๋ยวฉันดูแลเองมึงไม่ต้องเอาไป มึงดูแลลูกหลานคนอื่นมึงไม่ต้องเลยไปกูไม่ให้ไปทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้ค่ะ ทุกคนต้องคิดแบบนี้ค่ะทุกคน ก็ในเมื่อเราไม่มั่นใจในความปลอดภัยบนท้องถนน ในเมื่อเราไม่รู้เลยว่าใครอ่ะเอาคนสึงตึงที่ไหนไปขับรถให้ลูกหลานเราในเมื่อเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนสึงตึงหรือเปล่าที่ขับรถให้ลูกหลานเรา เราไม่รู้นี่ ว่ารถทัวร์เนี่ยมาเช่าแล้วขับไปเนี่ยโดยเอาคนสึงตึงอ่ะขับไปช่วยส่งลูกส่งหลานเราทัศนศึกษาหรือเปล่าเมื่อเราไม่มั่นใจกูก็ไม่ให้ไปไง ต่อให้โรงเรียนหรือกระทรวงศึกษาไม่ยกเลิกโครงการทัศนศึกษาโดยขี่รถผ้าป่าไปแบบนี้กูก็ไม่ให้หลานกูไปไงพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย ต่อให้นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ยกเลิกค่ะเพราะว่าการทัศนศึกษาเป็นประโยชน์ทัศนศึกษาไม่ยกเลิกค่ะมึงไม่ยกเลิกมึงก็เอารถบ้านพ่อบ้านแม่มึงไปขนเขาไปดิมึงรับผิดชอบสิอีตุ้งติ้ง ถ้ามึงไม่ยกเลิกมึงก็เอารถบ้านพ่อบ้านแม่มึงมึงก็เอารถกรมการขนส่งทางบกมึงก็เอารถเนี่ยนะคะบขสเนี่ยไปคอยรับส่งลูกหลานเขาสิ มึงทำอย่างนั้นได้ไหมเล่า มึงไม่ยกเลิกมึงรับผิดชอบลูกหลานเขาได้ไหมเล่าเพราะฉะนั้นอะไรในเมื่อลูกหลานยังไม่มั่นใจพ่อแม่ยังไม่มั่นใจกูไม่มั่นใจทำไมอ่ะกูจะไม่มั่นใจได้ยังไงในเมื่ออิสุริยะเพิ่งจะปากสั่นคอสั่นประกาศ5มาตรการออกมาตรงนี้แล้วกูจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนหน้าเดือนในอีมาตรการที่ประกาศออกมามึงจะไม่ช่วยกันอีกอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัดไฟแต่ต้นลมพ่อแม่ผู้ปกครองรวมทั้งฉันซึ่งเป็นป้ากูไม่ให้เอาไปมีปัญหาอะไรไหม จะเอาความคิดตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหามาคิดตอนนี้ไม่ได้ฉันไม่ให้หลานฉันไปทัศนศึกษามึงมีปัญหาอะไรไหมฉันจะเอาอินเทอร์เน็ตให้ลูกหลานฉันแล้วลูกหลานฉันก็ท่องอินเทอร์เน็ตไป เข้าใจที่พูดนี่ไหมและถ้าเกิดฉันจะเอาไปไหนเดี๋ยวฉันเอาไปเองเข้าใจที่พูดนี่ไหม ทุกคนเขาก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้นนะเรื่องอะไรเขาจะเอาลูกหลานไปเสี่ยงตายบนท้องถนนล่ะ เขาไม่เอาแล้วลูกหลานไปเสี่ยงตายบนท้องถนนโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบได้ไม่เอา นี่ฉันพูดแทนใจพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนี้วันนี้เกิดเรื่องพรุ่งนี้กูจะให้ลูกไปทัศนศึกษาทันทีเหรอกูไม่ให้หรอก มั่นใจต่อมาตรการอะไรวันนี้ต้องเรียกร้องให้กระทรวงคมนาคม ลาออกรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณมันช่วย หาสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณมันช่วยคุณมันกำกับนโยบายช่วยคุณมันกำกับนโยบายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุณมันบกพร่องและผิดพลาดต่อการกำกับนโยบายในการที่จะตรวจตราความปลอดภัยบนท้องถนนคุณมันช่วยกรมการขนส่งคุณช่วยคุณช่วยตรงที่คุณไม่ตรวจตราไอ้รถคันนั้นไอ้รถคันนั้นมันรอดหูรอดตาคุณติดแก๊สเข้าไปได้ยังไงตั้ง11ถัง แล้วประกาศไปที่โรงเรียนนะประกาศไปที่โรงเรียนของหลานฉันทั้ง3คนนะประกาศไปที่โรงเรียนนะ ครูบาอาจารย์อย่าเอาหลานฉันขึ้นรถนะ ทำไมล่ะฉันไม่อนุญาต ฉันไม่อนุญาตในฐานะที่ฉันเป็นผู้ปกครองและเป็นแม่ทุนหัวของทั้ง3คนกูไม่อนุญาตครูคนไหนเอาหลานฉันขึ้นรถกูจะไปตบครูคนนั้นเลย กูจะไปตบครูคนนั้นแหละ ห้ามเอาขึ้น ทัศนศึกษาเดี๋ยวฉันจัดการเอง สอนว่ายน้ำฉันก็เป็นคนสอนหลาน3คนฉันสอนว่ายน้ำจนทุกคนว่ายน้ำแข็งหมดทุกคน ไปวัดไปวาไปทัศนศึกษาที่ไหนเดี๋ยวฉันพาไปเอง ขณะเดียวกันแล้วลูกหลานคนอื่นล่ะลูกหลานคนอื่นคุณก็นโยบายกระทรวงศึกษาธิการคุณก็ไปเพิ่มอินเทอร์เน็ตความเร็ว Wi-Fi ฟรีให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนทุกห้องเรียน เราเตอร์ Wi-Fi ฟรีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมึงนั่งทับอะไรอยู่ฮะไอ้ประเสริฐ ฮะไอ้ประเสริฐหน้าหัก ไอ้ประเสริฐหน้าหักเนี่ยรัฐมนตรี DE เนี่ย DES นั่นน่ะมึงนั่งหน้าหักอะไรอยู่กสทช.คุณนั่งหน้าหักอะไรคุณนั่งป่วยอะไรคุณนั่งรักษาโรคไตอยู่เหรอไง ฮะคุณก็ปล่อยฟรี Wi-Fi ให้กับทุกโรงเรียน ทุกโรงเรียน ทุกโรงเรียนเขาจะต้องมีฟรี Wi-Fi ทุกโรงเรียนเขาจะต้องมีฟรี Wi-Fi ที่ เมกะบิตความเร็วสูงมากพอที่จะมีการเรียนการสอนทัศนศึกษาในห้องเรียนได้ ทุกโรงเรียนควรที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อที่ได้ท่องท้องฟ้าจำลองในห้องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั้นเลยมึงจะมานั่งป่วยโรคไตอยู่ทำไมล่ะฮะไอ้พวกกสทช.นั่งแก่อยู่นั่นแหละ นั่งแก่อยู่นั่นแหละลูกหลานชาวบ้านไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกับลูกหลานพวกเธอนะ มึงจะมานั่งแก่รักษาโรคไตอยู่นั่นน่ะรักษาโรคมาโหกอยู่นั่นน่ะ ไปจัดการเรื่องฟรี Wi-Fi ให้กับทุกโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยไม่ว่าจะเป็นกสทช.หรือไม่ว่าจะเป็นแคทเทเลคอมไม่ว่าจะเป็นอีบริษัทอะไรต่างๆพวกนั้นที่เกี่ยวกับโทรคมนาคมและอีพวกบริษัทมือถือทั้งหลายที่นะหากินกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของประเทศไทยสัมปทานไปไม่รู้เท่าไหร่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 นั่นน่ะและโดยเฉพาะพ่อของอีนายกรัฐมนตรีอะหาดาวเทียมไทยคมมึงอะดาวเทียมไทยคมมึงที่มึงได้ประโยชน์ไปเยอะแยะมากมายจนกระทั่งมึงคอร์รัปชันประเทศชาติไปอะแล้วดาวเทียมไทยคมก็ยังอยู่ในมือมึงอะมึงก็ปล่อยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมไทยคมไปที่ทุกโรงเรียนไปเลยไป มึงจะมาทัศนศึกษาอะไรล่ะ จะดูจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ดูได้ในอินเทอร์เน็ตจะดูวัดพระแก้วก็ดูได้ในอินเทอร์เน็ตจะดูพระราชประวัติของประเทศไทยจะดูพระราชประวัติของในหลวงทุกๆราชการก็ดูได้ในอินเทอร์เน็ต จะดูสมัยบุเรงนองก็ดูได้อินเทอร์เน็ต ครูบาอาจารย์สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตสร้างการเรียนรู้ One Stop Service ตอนนี้โลกไปถึงขั้นกระพริบตาก็สามารถในการที่จะรู้ได้ทุกเรื่องอยู่แล้วต้องเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีไม่ใช่เรียนรู้เดินลูกเอาหลานชาวบ้านเนี่ยไปนั่งทัศนศึกษาเพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันบอกได้เลยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างพวกฉันเนี่ยณเวลานี้ยังไม่ให้ไปทั้งนั้นแหละยังไม่ให้ไปตราบใดที่กระทรวงคมนาคมและนายกรัฐมนตรียังไม่รู้สี่รู้แปดเลย ลูกหลานฉันไปนั่ง นั่งหลับบนรถทัวร์บนท้องถนนไม่รู้รถคันไหนมีแก๊สรถข้างเคียงมีแก๊สไม่รู้รถทัวร์คันนั้นติดแก๊สไปกี่ใบความบกพร่องของรัฐบาลความบกพร่องของกระทรวงคมนาคมคุณต้องไปจัดการซะก่อน คุณไปหารัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วรับผิดชอบลูกหลานเขาได้ซะก่อนมึงถึงค่อยไปทัศนศึกษากันตอนนี้นะใครเอาลูกหลานฉันขึ้นรถทัวร์นะกูตบอย่างเดียวกูไปตบครูอย่างเดียวกูจะไม่ตบแค่ครูนะจะไปตบผอ.ด้วยได้ข่าวว่าผอ.เนี่ยเป็นรุ่นน้องผอ.เป็นรุ่นน้องหลายปีเลยกูไปถึงกูตบอย่างเดียวเลยกูจะตบอย่างเดียวมึงเอาลูกหลานกูขึ้น ตบครูเลยกูจะตบครูนั่นแหละ มึงไม่ได้เอาลูกหลานกูไป กูไม่สนใครทั้งนั้นน่ะ ห้ามเอาลูกหลานฉันขึ้นรถทัวร์เด็ดขาดกูจะบอกอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องดราม่านะอันนี้เฉพาะลูกหลานของดร.มัลลิกานะ นามสกุลบุญมีตระกูลทั้งหมดมึงห้ามเอาขึ้นรถทัวร์เด็ดขาด รถตู้ไปรับหลานไม่ได้ รถตู้ไปรับก็ไม่ได้ยกเว้นรถฉันรับไม่ได้ห้ามเอารถตู้ไปรับหลานฉันออกจากโรงเรียนไม่ว่าจะตู้ไหนมึงไปดูกูตบอีก ทุกคนสะเทือนใจทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีร้องไห้ พ่อแม่ผู้เด็กๆผู้ปกครองทั่วประเทศเขาก็ร้องไห้กันทั้งนั้นแหละทุกคนนึกถึงเหตุการณ์แล้วเขาร้องไห้กันทั้งนั้นแหละ การที่เราไม่ได้มาจัดรายการ2 วันเราก็น้ำท่วมปะเราอึดอัดมากเลย เราอยากจะรู้ก่อนว่าข้อมูลตกลงมันผิดพลาดตรงไหนสรุปอ๋อ ผิดพลาดตรงกระทรวงคมนาคมนั่นแหละก็คือผิดพลาดตรงรัฐบาลซึ่งมีรัฐมนตรีคมนาคม ปากสั่นคอสั่นมึงมัวแต่จะซื้อเครื่องบินอยู่นั่นไงไม่รับผิดชอบต่อการกำกับนโยบายเพราะฉะนั้นกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีมึงต้องลาออก มึงจะต้องลาออก สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมึงต้องลาออก เพราะว่าสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและกระทรวงคมนาคมทั้งหมดคุณบกพร่องต่อการกำกับนโยบายตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่160 170และวงเล็บวงเล็บวงเล็บตามกฎหมายนโยบายคุณผิดพลาด คุณผิดพลาดในการกำกับนโยบายกฎหมายรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีถ้า บริหารราชการบกพร่องผิดพลาดจะต้องรับโทษติดคุก15 ปีเป็นอย่างต่ำ30 ปีเป็นอย่างสูง โอเคนะคะทุกคน คุณผิดพลาดตรงไหนเพราะกรมการขนส่งอยู่ภายใต้นโยบายของคุณมันปล่อยปละละเลยจนทำให้รถที่ขนเด็กนั่นน่ะติดแก๊สไป11 ถังมึงติดไปได้ยังไง11 ถัง มึงติดแก๊สไปได้ยังไง11 ถัง มึงติดแก๊ส11 ถังมึงเข้าใจหรือเปล่ามึงติดแก๊ส11 ถังแล้วขนส่งทางบกที่ไหนอนุญาตให้มึงติดแก๊ส11 ถัง ถ้าขนส่งทางบก ไม่บกพร่องในหน้าที่ไม่ผิดพลาดในการตรวจตราอีรถหาเนี่ยมันเล็ดลอดหูตาของขนส่งมาได้ยังไงติดแก๊สไป11 ถัง ความช่วยในการบริหารบ้านเมืองของคุณ มันจะชดใช้ด้วยลูกหลานของคนอื่นไม่ได้ ถ้าเป็นรัฐมนตรีเกาหลีเขาลาออกรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้แล้ว วันนี้รัฐมนตรีสักคนหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้มีใครโค้งคำนับ ขอลาออกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีไหม ไม่มี ไม่มีพวกมึงช่วยแต่มึงไม่รับผิดชอบ คุณจะไปโทษแค่คนขับรถแล้วจบไม่ได้คุณจะไปโทษแค่เจ้าของรถแล้วจบไม่ได้ จะไปโทษครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ มันจะต้องโทษรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งสูงสุดของกระทรวงคมนาคมในการขนส่งคน เพราะว่าคุณบกพร่องและผิดพลาดในการ กำกับนโยบายคุณย่นย่อในการกำกับนโยบายคุณไม่ได้กำชับกำชานโยบายคุณไม่ได้ให้มาตรการที่เข้มงวดของนโยบาย หลักฐานคืออะไรก็พอเหตุเกิดมึงเพิ่งจะมาล้อมคอกประกาศ5นโยบายตอนนี้ไง มึงอย่าบอกนะก็ผมไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดมึงจะบอกอย่างนี้ไม่ได้ในเมื่อรัฐบาลนี้ให้คุณมาเป็นรัฐมนตรีประเทศไทยให้คุณเป็นรัฐมนตรีแดกเงินเดือน 200,000 และนั่นมากกว่านั้นที่คุณเคยได้อีกเยอะแยะมากมายอย่ามาบอกนะสุริยะว่ามึงได้อะไรไปบ้างเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกำกับนโยบายโดยไม่ช่วยไม่ผิดพลาดเพราะอะไรการผิดพลาดแม้แต่นโยบายข้อเดียวหมายถึงชีวิตทรัพย์สินประชาชนเพราะฉะนั้นเมื่อคุณกำกับนโยบายแบบช่วยคุณก็จะต้องรับผิดชอบ มันมี2อย่างเท่านั้นที่คุณต้องรับผิดชอบ1คุณลาออก2แม้คุณลาออกคุณก็จะต้องโดนดำเนินคดี ในข้อหาผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินบกพร่องในการกำกับนโยบาย ทำให้เกิดความเสียหายทรัพย์และทรัพย์สินของประชาชนลูกหลานประชาชน ถ้าคุณไม่ช่วยต่อการกำกับนโยบาย ไอ้รถคันนี้มันจะเล็ดลอดมารับเด็กเพื่อเอาไปทัศนศึกษาได้อย่างไรกัน ถ้าคุณไม่บกพร่องต่อการกำกับนโยบายกระทรวงคมนาคมและการขนส่งไอ้รถคันนี้มันจะรอดมารับเด็กมารับจ้างครูไปขนเด็กไปทัศนศึกษาได้อย่างไรกัน